สวัสดีครับ ผมน้ายาคนเกษตรครับ มื้อนี้ผมอยู่ กับงัวสายหูครับพี่น้อง ได้มาเห็นสายหูนะครับ งัว งามๆครับ กะสิบ่ค่อยเห็นปานใด ในหมู่บ้านของเฮานี่ครับบ้านที่ผมอยู่เนี่ยเนาะครับ แต่ว่างัวตัวนี้ผมเห็นตั้งแต่ ปีที่แล้วครับปีที่แล้วได้มาเล่นน้ำเพิ่นนะครับ พอดีได้มา ผ่านมาทางนี้ นะครับก็เลยได้มาเห็นความคืบหน้าความใหญ่ ขึ้นนะครับ เป็นสายหูครับพี่น้องเป็นงัวสายหูนะครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งหน้าก่อนครับพี่น้อง ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีครับ เรื่องได้สมบูรณ์ครับเป็นงัวแม่ลูกนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งลูกมันก่อนนะครับ แสงทั้งนี้อาจจะย้อนจังหน่อยนะพี่น้อง นี่ครับ สูง เกือบ 140แล้วพี่น้องคิดว่า นะครับ ผมก็กาเอานะครับพี่น้อง กาเอาพี่น้องก็เบิ้ง เรื่องตามสายตาเลยครับ นะครับ สีแดงดีครับ อันนี้ได้สอบถามเจ้าของวัวเพิ่นแล้วครับ เป็นลูกของ ดวงตะวันครับ เป็นเพศเมียนะครับเป็นงัวตัวแม่ครับพี่น้อง เป็นงัวตัวแม่ นะครับ ก็สีออกแดงแล้วครับ นะครับ สายหูสีบ่ค่อยเห็นปานใดนะครับ นี่ครับ หน้าเรานะครับ เชื่องครับพี่น้อง เจ้าของเราอยู่เอาหญ้ามาให้เราแล้วก็ย่างไปพอดีสอบถามเมื่อกี้ครับ มื้อนี้วันที่14 มีนาคม 2567 นะครับ ผมถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่า มิถุนายนนี่ก็สิครบ2 ปีนะครับ อายุนะครับ นี่งัวปีกว่านะครับ ทางด้านนี้เป็นแม่นะครับ นี่ครับ โอ้ยขอโทษ เราอยู่ใกล้ๆแล้วก็บ่เห็นชัดนะครับผมก็ เดินอ้อมเพราะว่าแสงแดดมัน นะครับ อันนี้เป็นแม่ของ เจ้าสาวน้อยตัวนั้นครับก็สิเป็นออกเป็นสี เทาๆนะครับ ออกเทาๆนะครับ นี่ครับ แม่หางลากดินเลยครับ สมบูรณ์ดีครับ ผมลืมสอบถามไปว่าแม่เราผสมไปนี่ยัง นะครับ นี่ครับ สายหูงามๆก็ยังมีให้เห็นครับ นี่ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับบ่รู้ว่า เพิ่นผสมไปหรือยังนะครับเพราะว่าเห็นอ้วนๆสิลูก สิส้น2 ปีแล้วผมคิดว่าน่าสิผสมแล้วนะครับเดี๋ยวผมสิสอบถามเพิ่นมึงอีกทีหนึ่ง นะครับ ลูกเจ้าดวงตะวันครับพี่น้อง มาเบิง หูเรานะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ สีแดงงามครับ เห็นแล้วก็ งามหูงามตาครับพี่น้อง หาเรื่อง สายหูนะครับ ลูกของดวงตะวัน นะครับ มิถุนายนนี่ก็สิ ครบ2 ปี นะครับ อันนั้นพูนแม่นะครับ แม่ก็อ้วนท้วน แม่แล้วก็น่าสิผสมแล้วล่ะผมว่างัวมันสิ2 ปีแล้วนะครับ ลืมถามเรา เจ้าของเราก็ได้นะครับเดี๋ยวถามอีกที่หนึ่งแล้ว เพิ่มข้อมูลให้นะครับ เอาละครับพี่น้อง ผมน้ายาคนเกษตร ก็ได้มีโอกาสมาหาเลาะ ตามทงตามท่าตามคอกต่างๆมาเห็นงัวก็ อยากถ่ายให้พี่น้องเห็นครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม ช่องน้ายาผู้ที่ มัก เลี้ยงงัวคือกันนะครับ ผู้มักงัวนะครับก็เบิ่ง หลายๆสายพันธุ์ไปนะครับ โอ้กินหญ้าดีครับพี่น้อง ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ นี่แม่ครับ สวยงามครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามช่องน้ายานะครับเจอ ของงามๆของ สวยๆก็สิได้เอาไปฝากพี่ฝากน้อง ชาวเกษตรกรผู้มักเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ อ่ะมื้อนี้ สลับสายหูเอามาฝากพี่น้องส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องน้ายาคนเกษตรสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้กับ เจ้าสาวน้อย ลูกสาวของ ดวงตะวันครับ เอาละครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ